ตับตัวใหญ่ๆ เอา เอ้ย
แซ่บ
ยอด
แซ่บ
หนาว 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 บรรยากาศมันเย็น สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับ ยามเช้าๆ อื้อ หนาวแฮงมื้อนี้
มายามใหม่ซื้อเนื้อสู่กิน
จักองศา
15 380
15 องศา พากันหาเลาะซื้อเนื้อ โอ้ หนาวแฮง
เออ มายามมาซื้อ นี่ 15
พู้นนะ
แคปหน้าจอไปลงสตอรี่กัน
15 องศา ไป เอากลับ
ขาเพิ่นยังตื่นแต่เช้าๆ
<laughs>
แล้วก็ตี 1
เฮาได้เสื้อห้อง
ไป ถือ เดี๋ยว ไป ถือผ้าห่มไว้ เออ หนาวอีหลี
เนื้องามๆ ครับ วื้อ หนาวแฮง ไปพร้อมสะ ใส่ว่าเขาอยู่เฮือนครับ แต่เฮาไปหาไปพร้อม ไปเบิ่งพร้อมกันอยู่เฮือนนะครับ มาครับทุกคน พร้อมสะใส่ว่าเขาไป นี่ๆๆ อื้อ มึงครับ ยอด ตับเสือ เสือฮ้องไห้ เนื้อนำ นี่ ของแถมอยู่นี่ครับ ของแท้ ของแท้ เนี่ย นี่ ปื้อ
ไอน้ำๆ เร็วๆ ส่งว่าไปโรงเรียนนี่ ว่าให้แล้วแล้วก็เศร้าไอบัดนี้
ได้การเด้นี่ แซ่บบ่
โอ้ย แซ่บที่สุดในโลก กูบอกเลย เออ วัดแซ่บอยู่นี่ล่ะ
แซ่บกว่าเสือแม่นบ่
แซ่บกว่าเสือ แซ่บกว่าตับ แซ่บ
ลองครับ เดี๋ยวจะลองมื้อนี้ เดี๋ยวจะลองครับ ตัดไปเลยนี่ นี่เคียงเนาะ ไป พร้อม พร้อม โอ้ เป็นไง ขมอ่ะ คือทาใช้บีวะเฮา ขี้เรียบร้อยแล้ว จาง
โอ้ ก็บอกว่าจักสิแก้วิธีใดเนาะ เอาไปต้มเพี้ยซะ
<laughs> จังใดก็เอาตัว
มันบ่แซ่บ เอา
สิก้อยบ่ ใส่อัน
มีบีงัวอยู่บ่ปะ
บ่มีใด
เอาถ้วยใหญ่มาก้อยเนาะ ก้อยจักหน่อย
บ่ไปซื้อบ่แล้วเลย
มาครับบัดนี้ เฮ็ดแจ่วพร้อม
แจ่วอ้าย
แอร์ลันทุ่งเพิ่นจะลาบ
สวัสดีครับผม
โอ้ บ่ จะก้อย เอา โอ้ เอา บีกันเด้อ เอาขมๆ ป๊าด เป็นตะขมคักเลย บ่ได้แม่นซิดน้ำปลาเด้
ก้อยเอาเจาะ
กันโอ้โห
โอ้
โอ้ สกลเมืองหนาวเด้อนี่
<laughs> อยู่บ้านจักองศาอยู่บ้าน
ก็บ่เย็นส่ำนี้ดอก
บ่
แม่น
เขายังว่า บักพริกลงไป ตอนนี้สกลนั้นหนาวแล้ว
ข้าวคั่ว พอบ่ล่ะข้าวคั่วเฮา
บ่พอกะบ่ได้ครับ มันมีส่ำนี้
คั่วใหม่คั่วเอายังหอม เดี๋ยวยังคั่ว น้ำปลา ผงนัวเอาใส่แล้วบ่
ให้เรียบร้อย
ขาดบ่ได้นี่ละ
ใส่ไปก่อนเลยมันเถอะ เอ้า เจาะทิ้ง
ไม่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ซอยหอมจักบาทแน่ อันนี้ขาดบ่ได้เนาะ หอมหอมเนาะ หอมเนี่ยนะ
โอ้ย
อ่ะ ต้องเซ็ต
มันมีจะไข่เหรอ
คนนั้นอมเลย เสียปากเด้ <laughs> พริกเนียนใส่
มีสองไข่
มีสองไข่ซื้อมาสอง
เอาลงไปเลยบ่
ลง
ลงเลย ผักหอมเราลงแล้ว เฮ้ย ถ้ามึงรอยเลือดครับ
ถ้ามึงรอยเลือด
ทางนี้รอยเลือดปั๊บ
เอาออเจาะนะครับผม
เอาผู้ที่แซ่บนะ
เนี่ย
เนี่ย ซอยเสือใส่พร้อม
เนี่ย
ตับใส่น้ำ
ต้องได้ใส่ตับนะ ก้อยบ่มีตับขาดไปดิ
มันก็ซ้ำบ่แม่นก้อยแล้วเนาะ มันใส่ตับเนาะ
เนี่ย ครับ นี่เอาเขา
โอ้ อาวุธออกมาเรื่อยๆ
เนี่ย
ใส่กับขวด
ลองเปลี่ยนอาวุธก่อนนะ
นั่นดี ในการบอกแก้ว
มักสิละ
มา
เอาพี่มึง มักสิเลย
เอาเลย
ผมดำ
เออ พอแล้ว
ว่า
เอามึงดูหั่น เอามึงดู มันต้องชิมตอนพร้อมเด้
เอาผักหอมนี่ เดี๋ยวผมสิปรุงให้
ว่า
บ่สิปาดจุได้บ่ทีนี้
เฮ้ย จักจุ จักจุ เอ๊ะ ก้อยก็ได้ ก้อย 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 โทรศัพท์ไป
โอ้โห
เดี๋ยวปิดโทรศัพท์มือจี
อะไร
ฮะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะ ใส่เบอร์รส ชูรสนะ น้ำปลา มันเฮ็ดง่ายครับ
มันก้อย
นี่ ของเรา
บรี ปาด
ผมตายบ่เรื่องเลยตัวนี้
บ่มี แบบ การเอาเรื่อง
บ่มีสูตรเล่นมันนี่
แค่ขมแฮงดีเขาจะว่า หวานเป็นลมขมเป็นยา
เดือดลง
อันนี้ต้องใส่ไงจักหน่อย
ลอยลอยลอย
ผู้ใดมักลอยก็ใส่หลาย
บ่
อีกบ่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมคอมเมนต์ก่อนเด้อ
เอาอีกบ่
พอแล้ว พอแล้ว
ต้องรอคนคอมเมนต์มันว่าต้องลงคลิปก่อนเด้
ต้องลงคลิปก่อน พอเขาจะมาใส่เพิ่ม
เดี๋ยวเหลือแต่ผักหอมเนาะ
ใส่พริกให้เฮานำแหน่เด้อ
โอ้ ผม
<laughs> บักพริกบ่ใส่เลย
ผมมีลูกโดด
ลืมพริก แฮงคัก ลืมพริกอ่ะ
ใส่เอาลงเบิดหั่น เอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งขม
ก้อยใส่เสือมันแซ่บ ไอ้อาร์ตใส่เสือใส่อันตับใส่หยังเบิดทุกอย่างเลย
นั่นแหละ เอาผักหอมลงก็มีสีสันแล้วตอนนี้
อันนั้นเอก อย่าบัง อย่าบังไฟเลย
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เป็นหยัง
ชิม ชิม ชิม
พอชิม มันแซ่บๆ เนาะ
เอา ขาดยัง <laughs> คือส่งขึ้นดนเนี่ย
แซ่บๆ มันขาดบีขาดเพี้ย
บ่ ให้ผู้ไอ้อาร์ตชิมดีกว่า พอดีป่ะ เอาแล้ว เอา ผมว่า
นั่งดีๆ พับเพียบสดเด้
ผมว่าไอ้อาร์ตลืมกดถ่ายให้ผมเลย
ถ่ายอยู่ เห็นอยู่บ่ตัวเลข ขยับอยู่บ่
บ่เห็น
เลย เออ
พอดีป่ะ ดีแล้วนะ
อันใจอะ ให้การนะครับ
รายการแล้ว โอเค
เนี่ย ครับ พี่ ที่เด็ดนะ
<laughs> ที่เด็ด
มีทั้งหอนทั้งหอน
อู้ อาทวนๆ เลย
แม่น
คุยไป
เอาแล้ว
พูดนะ
แต่ว่านั่งจุ๊บเจียนนี่ใช่ไหม
ฉันหิว
เป่าไปใส่สิ
ฉันหิว ฉันหิว
เอ้า ตับเลยมันได้ส่ำนั้นได้อีกอยู่ตัวเนี่ย มีอีกอยู่ตัวเนี่ย
กูตายเลยจ้ะมึง
แต่แซ่บแซ่บ ไผเฮ็ดเองครับเมื่อ
คือตอนใหญ่
เฮ้ย ตอนน้อยอ้ายเห็นแล้ว ใหญ่กว่านี้อ้ายเห็นแล้ว นี่ จุ่มมาได้ จุ่มมาได้
คำยังไง
แตง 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 นี่ หวานบ่ หวานบ่
ขม
ขมบ่
ทีเด็ด
หวานเป็นลม ขมเป็นยาลูก อ่ะ ไอ้
อมไข่หลายๆ คน อมไข่เด้อ
ไผฮู้จักอันนี้คือเขา ไผสิฮู้ดีเนาะ มันคือหยังเนาะ ของงัว แต่ว่าอาจเว้าบ่ได้เนาะ อันนี้ก็สิ อันนี้อยากน้อยอยู่บางช่วง แต่ว่าเหง้าเนี่ยเป็นของเขา แต่อันนี้ก็ใหญ่กว่าพุ่นล่ะไป คนรุ่นนี้เขาใส่ลงหำไปเลยเนาะ เบิดแซ่บอยู่กับอันนี้เด้อ
ค่อยได้แซ่บๆ อยู่เนาะ
นี่แซ่บที่สุดเลย
ว่า
เบิดแซ่บแล้ว
ยังเป็นเส้นเป็นเส้น
เส้นเลือดของมัน พอมาจั่งซี้แล้วเฮาก็มาแกะออกก็ได้นี่
เพราะว่าทางนี้มันขุ่นๆ
แกะออก ผมกินดุ ผมเลยฮู้วิธีแกะมัน แต่หางจะ อันนี้ฟ้าวเด้อ ปกติจะปอกออกเย็นๆ อันนี้คือไข่ของมันเนาะ ผมมักที่สุดเลยเด้อ อันนี้ผมขอบอกกันเลย มักที่สุด คือไข่อันนี้มันนะ
ซ้อนสดเลย ซ้อน เอา มา
จับไว้แล้ว
ลองมึง ลองมึง
สุดท้ายแล้ว
กินบ่ได้ใช่
อันนี้ไข่ บ่ เออ ตาได้ชิมแท้ กูเด็กหน่อยนะ กินตามนี้
ปานไอ้ผู้เฒ่าตัวกินนั่นไตไก่เนาะ เด็กน้อยกินซ้ำนี่ว่าซั่น
เออ แนวมันแซ่บ
แม่น
เรียบร้อย ตาลองดู ไข่ของวัว ใส่สองหรือเปล่า แซ่บอีหลีตา ใส่เขานำ
ลองมึง ดนๆ เฮา
บ่เคยกินครั้งแรก
บ่ได้กินเลยล่ะบ่ได้กินเลย
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตบ่
แม่น
มอนลุยๆ แซ่บกว่าตับนึงไว้อยู่
เราคัก
ที่ตัวเฮ็ดหยัง
มา ให้ไปตัวได้
กูลองนำเนี่ย
แซ่บ แซ่บกว่าตับอีก
เอ้ย ตั๋วได้เด้ เนาะ
ไข่ของวัว ไอ้อาร์ตก็บ่ให้ตั๋วกันเลย
ตั๋วผมไปบ่ได้
แซ่บกว่าตับเป็นไปได้เลยเนาะ ไปถามหาไข่อีกได้เหรอ แม่นอีหลีตัวนี้เจ้
กึดกึดปานเดิม
หวานเนาะ
มันหวานเด้ แซ่บกว่าตับยังว่าอยู่
บ่ แล้วมันจะเอา
เอาไหม
ชิมมึงด้วยหั่น
เอาอยู่บ่
ซิมมึงยัง ซิมแล้ว
มา
ซิมแล้วดิ
บ่มักบ่ พอละ ถ่ายคลิปนี่ เอาตักให้เอา
เอากิน เอา รอยเลือด
ไม่ ซอยบักหลายๆ นะ ซอย ซอยเลย
สดแล้วมึงด้วยเนี่ย
กินข้าวกันตลอดจังแซ่บ
สดมึงด้วย
เอาผักออกก่อน
เฮ้ย เอา
กินผัก
บ่
มันจะอ้วก
อ๋อ ลอย
ลอยไข่
ลอยพร้อม
ไข่ลอยอองลองเนาะ ไข่กับเสือ
แล้วเป็นไง เข้ากันดีขนาดกับเสือ
มัน